มาหาผักเสียนได้ผักกุ่ม <laughs> ยอดอ่อนๆนี่ก็กินได้จะใบมันนี่เนาะ ใบอ่อนๆกินได้จ้ะ ตกทางตลอด <laughs> ทางจักรยาน บางทีฉันจะไปเอาแต่ดอกมันไม่เอาไม่เอาใบ เพราะว่ามันแดงมากใบมัน เสียงเขาทำงานอยู่ในสวนเขา ใบออกหลายแล้วเนาะ ว่า ต้นเมื่อกี้ใบยังไม่ออกหลายอย่างงี้เนาะ โอ้ย สูงแล้วสูงแล้ว <laughs> ถุงถุงหล่นถุงหล่น <laughs> จ้ะ โอ้จ้ะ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  สูงสูงหนุนยังหลายเนาะ <laughs> เก็บไม่ถึงอะเนาะสูงเนาะ ต้นใหญ่ใหญ่ พอแล้ววะ <laughs> ดอกเชอรี่ ใบใบออกหลายแล้วเนาะ ต้นแรกใบหน่อย นี่ได้นี่ ได้ถุงหนึ่งแล้วมาหาผักเสียนได้ผักกุ่ม <laughs> หล่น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  <laughs> เฮ้ย ได้ตั้งถุงหนึ่งด้วย เดี๋ยวไปเรียกเอาแต่ดอกก็พอแหละ ไม่ชอบใบ <laughs> ปีนี้ผักเสียนหายากยาก มีแต่เบี้ยมันนู่นเต็มเลยนู่น ตำทางจักรยานเขียวๆนู่นใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะ ที่เดินมานะตามทางจักรยานนี่หลายมากเบี้ยมันเนี่ย เมื่อกี้มาตรงนั้นโอ้โหเขียวเต็มเลยนะตรงต้นเชอรี่เห็นไหมต้นเชอรี่ขาวๆยังหลายตรงนั้นหนามากเขียวแบบโอ้เห็นเลยว่าโอ้ถ่ายรูปให้ถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนึง เนาะปีหน้านี่จะหลายนะนี่ เพราะว่าปีนี้ไม่มี ฉันเดินไกลไกลไปหาน่ะเมื่อวันก่อนนี่ฉันเดินไปฝั่งอีกเมืองฝั่งหนึ่งเนาะ ก็ ไม่มีจ้ะที่นี่ไอ้ไอ้ที่เคยเก็บนะได้หลายอ่ะไม่มีเลยป่าไหนก็ไม่มีแต่เราก็เลยเดินมาเก็บที่เดิม <laughs> พอมารถแมคโครมันก็ ตักไปครึ่งนึงแล้วพอดีว่ามันค่ำแล้วเนาะแมคโครเขาหยุดทำงานไม่งั้นไม่ได้เก็บเก็บปลาเก่ามาได้ถ้วยนึงจ้ะมาดองไว้ถ้วยนึงเนาะที่นี่ นี่ก็มาเดินหาที่ที่เคยไปหาจ้ะ ที่ที่เคยไปหาเนาะก็ไม่มีจ้ะนี่ เฮ้ยเลยได้ผักอย่างอื่นมาว่าโอ้โหลูกมันเต็มเลยปีหน้านี่หลายเลยเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็หลายแต่ว่ามันมันอยู่ข้างถนนฉันไม่เก็บเนาะ ข้างถนนแล้วไม่เก็บแต่คนอื่นเขาเก็บนะเห็นเขาเก็บอยู่เขา เขาว่ามันงามตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีหมาด้วยเนาะเพราะมันนอกเมืองเนาะ คราวนี้เขาก็ เก็บกันแต่ฉันไม่เก็บฉันออกไปเก็บนอกเมืองพอปีที่แล้วมันหลายจริงๆดู เออปีนี้ดู <laughs> มีแต่เบี้ย <laughs> ใช่ทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะนี่ ทำไมเอาไปหว่านแถวเมืองไทยมันไม่เป็นเนาะฉันเอาไปหว่านไม่เห็นเป็น อยู่นี่มันก็ร่วงก็หล่นเองมันเนาะมันก็เยอะดูว่าเขียวนู่นใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะไปนู่นเลยเพราะว่าปีที่แล้วตรงนี้มันหลายเนาะเม็ดมันร่วงอยู่เนาะ เม็ดร่วงไว้ มันกินได้ทั้งรากนะพี่น้องฉันเห็นฝรั่งเขาเอาไปขูดเอา ล่างรากมันเราก็ขูดเนาะ นี่ผักเสียนอีกแบบหนึ่งจ้ะ นี่นี่ นี่แบบนี้ แบบนี้ก็ลวกจิ้มได้เหมือนกันจ้ะเอาดองก็ได้เนาะแต่ฉันไม่ชอบจ้ะเขียวเต็มเลยหนู ไปเก็บในป่าอ้วๆจ้ะฉันก็ไม่ชอบกินฉันก็เลยไม่ ไม่ไม่ไม่ตามหาจ้ะดู ข้างในจะเป็นโพรงๆอย่างงี้จ้ะแล้วก็มียางหน่อยๆเนาะ นี่ ฉันก็เรียกผักเสียนเหมือนกันเพราะว่า <laughs> ฉันไม่รู้จะเรียกอะไรเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปไปถาม Google จ้ะ หลายๆด้วย อ่ะเก็บอะไรก็ไปหาเก็บตรง ที่แบบว่า ไกลๆเมืองไกลๆหมาจ้ะ <laughs> ออกไปนอกเมืองเลยจ้ะเนาะ ตรงนี้มันเป็นทางรถไฟเก่าจ้ะ โอ้ยสะออนเนาะนู่นน่ะในป่านั่นเบี้ยไอ้ ผักเสียนทั้งนั้นเลยจ้ะ ดู หืม เดี๋ยวเนี่ยก็จะออกแล้วจ้ะพวง พวงพวงไข่มุกก็จะออกแล้วจ้ะ โอ้สะออนพี่น้อง <laughs> วันนี้คิดจะมาดีไหมจะมาดีไหมเพราะว่าอากาศมันมืดเนาะ อู้สะออน ปีหน้านี่ตรงไหนป่าไหนก็มีเด้เนาะนี่เนาะดูล่วงดู <laughs> เต็มเลยสะออนสะออน เดินอีกไกลจากกลับบ้านเหลืออีกสองกิโลนู่นละวะ <laughs> มีแต่จักรยานจากใครเขาไม่มาเดินดอกเพราะว่าเขา <laughs> เดินไม่ไหว <laughs> มีฉันคนเดียวที่เดินไหว <laughs> ไป เดี๋ยวไปเก็บผักต่อจ้ะ หาเก็บผักต่อ เหลือประมาณหนึ่งกิโลจะถึงบ้าน เมื่อกี้เดินมา เมื่อกี้เดินมาจากทางนี้ ดู ดูผักบุ้ง ใครชอบ เต็มเลย <laughs> หลายๆนู่นก็ใช่ตรงนู่น ตรงนู่นก็ใช่หมดเลยนั่นน่ะ ป่าใหญ่ๆนะ นี่ฉันจะเดินกลับบ้านทางนี้จ้ะ เนาะ เดินมาจากทางนี้ ดอกเชอรี่กำลังหลายจ้ะ สีขาวสวยจังเลยเนาะ นี่ พาไปเที่ยวดูเชอรี่ไอ้นี่ด้วยจ้ะ ตอนแรกว่าจะพาไปถนน ถนนที่ถนนสวยๆที่เคยพาไปประจำอะเนาะ ที่นี่อากาศมันไม่ดีจ้ะ อากาศมันมืด พอออกมาเดินเนี่ยยังดูดีขึ้นหน่อยนะ ดูเนาะ โอ้โห ผักบุ้งนู่น ใครอยากกินผักบุ้งเปรี้ยวดู เต็มเลย <laughs> มีแต่ต้นวัวๆเนาะ นี่นี่ดอกนี่มันบานแหละเห็นไหมนี่ ดอกเชอรี่ญี่ปุ่นเนี่ย ซากุระ ซากุระ <laughs> ถ้า ถ้าไม่เหนื่อยเดี๋ยวจะพาแวะจ้ะ แวะต้น ถนนสวยอะที่มันมีต้นไอ้นี่ทางถนนเลยอะเนาะ ข้างบ้าน สวยเนาะ ต้นนี้สีชมพูสวยมาก สีชมพู สว่าง ที่ฉันถ่ายเมื่อเช้ามันสีชมพูกับ กับสีชมพูแบบ แบบนี้ก็สีชมพูเข้มเนาะ โอ้ยยัง ยังเป็นตุ่มๆอยู่ก็มี ฉันคิดว่ามันบานหมดแล้ว ลุงบอก เธอไปต้นนี้ก็ไม่ทันดอกมันร่วงมาแล้วว่ะ ร่วงกันไหนนั่นน่ะ ยังสวยอยู่เนาะ มันสูงถ่ายไม่ถึง <laughs>
Locker, wenn sie stehen bleibt, dann läuft sie nicht mehr weiter.
สวยแล้วเนาะ ดู ดูป่า ป่าไอ้ ฟันสิงโตหรือว่าซาน พาไปดูนิดหนึ่ง เมื่อกี้ว่าจะเดินลงมา เออ ถนนนี่ มันมีคนเมาอยู่มันเซลฉันเมื่อกี้นี่ ฉันก็เลยต้องอ้อมมาทางนี้ <laughs> อ้อมมาลงตรงนี้ คิดอยู่ว่าถ้าอากาศดีๆจะมาถ่ายให้ดูไอ้ เนี่ยป่าไอ้ ริเวอร์ซานเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเนาะ อยู่หลังวิทยาลัยนี่จ้ะ อันนี้ไม่รู้เขามาทำอะไรเนี่ย บางทีฉันก็ไม่ได้ดู Facebook <laughs> เขาก็เขียนบอกใน Facebook อยู่แต่ว่าฉันไม่ได้ดูเนาะ โอ้มัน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 จะมันจะร่วงหมดแล้วไอ้หรือว่าซานเนี่ยไอ้ฟันสิงโตเนี่ย โอ้ยสวยเนาะ เป็นทุ่งหญ้าที่ กินได้มีประโยชน์ แต่ว่า อยู่ในสวนไม่ได้จ้ะ <laughs> รก แย่งอาหารเขาเพราะว่ารากมันลึกเนาะ โอ้ยสวยเนาะ เนาะ จักจะทำยังไงให้ดูให้เห็นด้วยอ่ะ <laughs> สวยสวย คนก็นี่มีหมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์ฉันว่านะ จูงหมากันแบบ หรือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีหมาเอา จูงหมากับทุกคนหรอกคนหนึ่งอ่ะสองตัวบางคนอ่ะสามตัว โอ้วันนี้น่ะ วันนี้คนจีน คนเอเชียเยอะนะตาแบบเอเชียน่ะเขามากินอาหารร้านเอเชียมันเปิดใหม่ ถ้าเดินผ่านตรงนี้ก็เต็มเดินยิ้มให้ก็มีดูวะนู่นน่ะคนนั้นมีสองตัวคนนั้นมีตัวหนึ่งนั่นมีตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย แต่ว่าอย่างนี้เขาก็ห้ามเขาห้ามปล่อยหมาน่ะก็มาปล่อยได้ให้เราก็เราจะเข้าไปเดินอย่างนี้ก็กลัวขี้หมาจ้ะ เพราะว่ามันมีขี้หมาเนาะ ปะ กลับบ้านจ้ะเห็นแดดมันออกเมื่อกี้เลยพามาดูว่ามันสวยเนาะ เดี๋ยวให้ดูดอกไกลๆดอกหนึ่งเราก็จะไปละจ้ะดูว่ามันกำลังร่วงแล้วเนาะ เนี่ย เห็นไหม สวยเนาะ <laughs> ก็ดอกใหญ่ เต็มเลย ไปกลับบ้าน